สวัสดีครับ ตรงนี้อยู่ศรีมหาโพธิ์นะอ้าวให้ดูครับ เทศบาลตำบลศรีมหาโพธิ์ตรงสามแยกแยกหนึ่งเลี้ยวซ้ายไปปราจีนตรงไปครับ ไปออกถนนสุวรรณสอนนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวถนนสุวรรณสอนครับ โรงเรียนอนุบาลศรีมหาโพธิ์อยู่ซ้ายมืออยู่ขวามือครับโอ้โหครัวลีลาท่าชุม <laughs> คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวยังกินกาแฟยังเบื่ออยู่เนี่ยแต่ว่า แม่น้ำปราจีนบุรีว่าแล้วนี่ไงแม่น้ำปราจีนบุรีครับ ข้ามแม่น้ำนะตอนนี้สะพานข้ามแม่น้ำปราจีนบุรีถนน3078นะครับเส้นนี้นะฮะ3078โอ้โหไปแล้วครับไปโลดเลยครับ เป็นถนนรถสวนนะครับ3078วิ่งมาจากศรีมหาโพธิ์ไปตามถนนสุวรรณสอน สุวรรณสอนนี่ไปออกนู่นเลยครับ ไปออก ไปออกประจันตคามได้ไปออก นครนายก เฉียดเฉียดตัวเมืองไม่เข้าตัวเมืองนะเฉียดเฉียดปราจีนนะอยู่ในปราจีนพูดง่ายๆ แต่เราจะไปนครนายกนะครับแต่ว่าเราไปทางสุวรรณสอนผ่านประจันตคามพรามกิโลกม17ก็บอกงั้นนะข้างขวาก็จะมีขายต้นไม้ครับชื่อว่า ต้นงาม ออกเสียงชัดเจนมากครับคนใต้ครับ <laughs> ไม่มีตองแดงนิดเดียวเลย <laughs> โอ้นี่มีปั๊มด้วยครับ อยู่กลางมา นั่นไม่อยู่กินกาแฟบอกแล้วอย่าให้กินกาแฟ ไปกินกาแฟนี่ไม่อยากเข้าเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรอ่ะ มันไม่ได้แก้ง่วงมันแก้หิวข้าวได้ดีเลย <laughs> ถนนสุวรรณสอนครับสุวรรณสอนนี่วิ่งจากอู้นมาจากนครนายกนะฮะ แล้วก็ผ่านประจันตคามปราจีนบุรีมุ่งไปทางกบินบุรีนะครับ แต่พอไปถึงสี่แยกกบินอย่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะถ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็กลายเป็น304เส้นหลักเลยฮะวิ่งจากแปดริ้วอ่ะจากเชิงเทราไปนู่น ไป โคราชขึ้นวังน้ำเขียวน่ะ นี่ แม่น้ำอีกแล้วครับข้ามแม่น้ำใหญ่ ลองครับ นี่ฮะ ดูอ่ะคนก็ลำบากไหมก็เก็บของเก่า นี่ลำบากอะไรก็ต้องทำหมดแหละครับ มันก็มีงานเยอะแยะครับแต่ว่าคนแบบคนไหนที่ไม่ปรับตัวก็คิดว่างานมีอยู่แค่นั้นนะครับ นั่นนี่นั่นนะครับจริงๆมันจะมีงานเกี่ยวกับ เนี่ยเหมือนงานที่เราทำเนี่ย คนส่วนมากก็ยังไม่เชื่อนะมันหาได้ไง ใช่ป่ะ ถ่ายรูปมันดีที่สุด ถ้าคุณถ่ายรูปฝึกถ่ายรูปรูปเอาไปไหนขายในเว็บไซต์ไปค้นหาดิเนี่ยจะถ่ายรูปด้วยวันๆส่งเข้าไปคนดูหลักหมื่นขนาด Google Map ไหนไหมเราถ่ายแล้วเราลง Google Map มันยังบอกว่าโอ้ยยินดีด้วยนะคุณดูของคุณคนเข้ามาดูรูปคุณเป็นแสนเชื่อไหมเอารูปมันนั้นมันไปทำหลายอย่าง มันมีเว็บไซต์อยู่เว็บไซต์หลายเว็บไซต์นี่ก็รับซื้อรูปนะครับ แต่ก็จะรับซื้อแบบนี้ครับคือเราไปโพสต์ลงในเว็บไซต์เขาก็เป็นของเราใช่ไหม ของเราก็จะรู้อ่ะเหมือนกับเรา เสร็จแล้ว พอเขาจะมาซื้อรูป เคยได้ยินไหม เนี่ยเคยฟังนะเมื่อก่อนคิดอยากทำอยู่อ่ะเขามันเข้ากับ YouTube อยู่แล้ว เราก็ถ่าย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 ตั้งถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเสร็จแล้วเอารูปไปโพสต์ลงไปในเว็บไซต์เขาแต่เราต้องไปลงชื่อเข้าใช้นะ ลงชื่อเข้าไปอ่ะเขาต้องการอ่ะทั่วโลกอ่ะ คิดดูแล้วกัน นี่เราเดินสุวรรณซ้อนนะครับ เว็บไซต์ที่รับซื้อรูปอ่ะเราอยู่แบบเนี้ยสมควรเอาไปทำ ก็เหมือนเราขาย dropship นะเรากินแบบ passive income ได้นะรูปที่เราถ่ายนะ เนี่ยรูปที่เราถ่ายอ่ะ เดี๋ยวคุณต้องฝึกต้องรักมันในการถ่ายรูปจริงๆคนรวยนะบางคนมีรถมีบ้านจากการถ่ายรูป เนี่ยคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็จะเข้าใจเด็กคนไม่ใช่คนรุ่นใหม่อะคนที่สมัยก่อนคนที่ว่า คิดว่าเอารูปไปไหนถ่ายรูป ถ่ายให้สวย แต่ละรูปแต่ละรูปถ่ายให้สวยแล้วเอาไปโพสต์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 ลงไป โพสต์ในเว็บไซต์อะเว็บไซต์ที่มันมีอยู่หลายเว็บไซต์ก็ไปเลือกเอาว่าเว็บไซต์ไหนให้ค่าตอบแทนเท่าไหร่ มีจริงนะครับมีจริงนะครับถ้าคุณ เพื่อนๆฟังอยู่ถ้าไม่เชื่อลองพิมพ์เข้าไปในGoogle นะใน Google แล้วพิมพ์คำว่า เว็บที่รับซื้อรูป จำหน่ายรูปภาพที่เราถ่ายขึ้นมา แล้วก็รูปหนึ่งนะถ้าใครมาสัก30คนขอซื้อเนี่ยโอ้โหก็ เราก็ได้ฮะได้ค่าส่วนต่าง เราก็แบ่งกันนะครับแบ่งกับ เจ้าของเว็บอ่ะ แบ่งกับเจ้าของเว็บแต่ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะนั่นต้องเข้าไปดูเอา ก็ไปเลือกเอาจะโพสต์เว็บไหน ตอนนี้เราไม่ไหวแล้วนะเดินทางเราไม่ไหวแล้วบอกไม่เหมือนเมื่อก่อน นี่กระดาษมาว่าเมื่อวานวันนี้ไหม โคตรเบื่อเลยตื่นตอนเช้าอ่ะปวดเบื้องปวดแข้งปวดขา ถ้าไปแล้วมันไม่มีรายได้เราไม่อยากจะไปแล้ว ถ้าเกิดว่ามีรายได้อยู่เราไปเที่ยวได้โอ้วัดอะไรสวยจัง ก็สวยนะสู้ทางวัดทางภาคกลางไม่ได้นะ วัดทางภาคกลางเป็นวัดท่องเที่ยวโอ้โห7 นาทีอีกแล้ว ถนนสุวรรณสอนนะครับวิ่งจากกบินทร์บุรีมานะครับ ผ่านที่ว่าการอำเภอศรีมหาโพธิ์มาเมื่อกี้นะครับตอนนี้มุ่งหน้าไปทาง ประจันตคาม นะเส้นนี้นะฮะมันประจันตคามนี่เข้าได้หลายเส้นแต่เส้นนี้คือสุวรรณสอน ทางเข้าว่า ทางเข้าอะไร อัศจรรย์อะไรเนี่ย เส้นนี้ก็คือจะให้ดูครับว่า วัดชัยมงคลบ้านคอ ปราจีนบุรีครับ เส้นนี้ก็คือ เราจะพาไปดูการผลิตกระท่อมไม้ไผ่ครับ กระท่อมไม้ไผ่ที่ประจันตคามครับ เป็นแหล่งผลิตกระท่อมไม้ไผ่และก็ศาลา เกี่ยวกับไม้ไผ่หลากหลาย เยอะมากๆครับในประเทศไทยโอเคครับไปเลยครับ เดี๋ยว10 นาทีผมขอตัดคลิปนะครับเพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันยาวครับ มันไม่แน่ใจว่าจะมีคนดูจบหรือเปล่า นะครับเอาเป็นคลิปสั้นๆดีกว่านะครับ ก็อยากจะลงยาวๆครับแต่รู้ว่า ลงไปก็มีคนดูสั้นๆนาที2 นาทีอย่างเงี้ย ที่พูดไปเนี่ยมีคนฟังถึงนะครับ นี่คือถนนสุวรรณสอนนะครับ ผมขอจบคลิปครับอ้าวดูใหม่ครับสุวรรณสอนไป นครนายกเดี๋ยวจะพาไปดูแหล่งผลิตกระท่อมไม้ไผ่ที่ประจันตคามครับ